เดินทางต่างประเทศครั้งแรกหลังเปิดประเทศค่ะ ทริปสิงคโปร์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกห้า หรือปี สองศูนย์สองสอง ห้า วัน สี่ คืน อี พี ที่ สิบเอ็ด วันที่ สี่ ต่อที่นั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปลง Suntec City กินข้าวที่ Food Republic ตรง Fountain Terrace และถ่ายรูป The Fountain of Wealth และร้านอาหารรอบๆ ชมวิวจากบนรถบัส number หนึ่งศูนย์หก กลับโรงแรม และ Happy Hour ที่ร้านบนตันจงปากาสเตชัน ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายของวันที่ สี่ นะคะ เรานั่งรถ เอ็ม อาร์ ที จากตรง Vivo City ไปลงที่ Suntec City ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะไปทานข้าวกัน เราก็ถ่ายรูปตอนที่เดินเข้าห้างมานะคะ ว่ามีร้านอะไรอยู่บ้างนะ แล้วเราก็เดินมาจนถึง Fountain Terrace นะคะ ซึ่งพอลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะเจอ Food Republic ป้าชมก็เลยถ่ายร้านต่างๆที่อยู่ใน Food Republic มา แล้วก็มาดูกันซิว่า ป้าชมกับป้าทิมอ่ะจะกินอะไร ตอนนั้นนี่ประมาณสักบ่ายสามกว่าแล้วนะคะ ก็เป็นมื้อรวบเลยกลางวันกับเย็น เดี๋ยวมาดูอาหารกันค่ะ อาจานนี้เป็นของป้าทิมค่ะ ป้าทิมเขาทานเป็นแบบข้าวหมูสามชั้น แล้วก็ต่อด้วยขนมปังโทสต์กับชาเย็นของโปรดของเขา ส่วนของป้าชมเนี่ยเป็นบะหมี่ค่ะ เป็นบะหมี่หมูแล้วก็เพิ่มเป็นหมูสามชั้นด้วย เป็น signature ของเขา
โอ้ ดูน่ากินมาก ของป้าทิมคืออะไรคะก่อนจะกิน
เป็นเอ่อ หมูสามชั้นสไตล์ฮ่องกง
อ๋อเหรอ
ตุ๋น อ่าเขามีข้าวขาหมูด้วยนะแต่เรา
จะหั่นทำไม จะหั่นทำไมกินทั้งชิ้นไปเลย
อ๋อ โอเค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  เอาแบบ
เอาแบบราดน้ำจิ้มไปเลยเออ
จิ้มน้ำเลย อันนี้จริงๆเป็นน้ำจิ้มสองแบบนะมันเป็นแบบพริกกับพริกน้ำส้มกับเป็นแบบ พริกแห้งๆเลยนี่ไม่กล้ามากกลัวเผ็ด
เออ
เอางี้เลย นี่ ไม่ต้องหั่นป้าชมบอกไม่ต้องหั่น อ่ะ
อม
อืม
เป็นไงบ้างเนี่ยพูดซิบรรยายซิ
มันคือข้าว แบบเหมือนกินข้าวขาหมูเลยหนังนิ่มๆแบบว่าละลายในปาก
อ๋อ
อร่อย
อร่อย อืม อ่า เดี๋ยวดูสิคะไหนดูถั่วซิถั่วน่าจะอร่อยนะเนี่ย ถ้าพูดถึงอะนะ
อืม
เดี๋ยวช้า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 มาดูหน่อย โอเค <laughs> เป็นไงถั่วรสชาติเป็นไง
นุ่มนิ่มอร่อย
เหรอ ผักดองอ่ะผักดองเดี๋ยวชิมดิ ชิมที่ผักดองเป็นไงรสชาติ
อืม
อ่าชิมเลยค่ะ
อืม
รสชาติเป็นไง
อร่อยอร่อยทุกอย่าง
อะไรทุกอย่างเออเราได้เราได้ food court ที่ใหม่แล้ว
อ่า
เพราะที่นี่เราไม่ค่อยได้มาเลย
ว่า เวลาเราแบบว่าเลือกอะเรามาตอนเนี้ยคนน้อยๆเนี่ยทำให้เราอะสามารถที่จะแบบเห็นร้านไงไม่งั้นแต่ก่อนเราต้องรีบๆแบบแย่งแย่งที่นั่งกัน
อืม ใช่ใช่ใช่
นี่ร้านอยู่หัวมุมตรงนี้เลยเนี่ย
นี่คือร้าน
สิง สิงฮ่องกงคิทเช่น
โอเค
เอาละค่ะตามประชมบ้างนะคะ
Food court food court ที่นี่ไม่มีลูกชิ้นปลา
ได้ตอนนี้เราอยู่ที่ Suntec City นะ
ตรงนี้
Food Republic อยู่ชั้นใต้ดินอ่าโอ้โห
นี่ เลยเอาเป็นแบบว่าเป็นนี้เป็น signature ของเขาร้านนี้จำชื่อร้านไม่ได้แล้วแต่ถ่ายรูปหน้าร้านมา
อืมมีอะไรบ้าง
เขาบอก spicy ไหมก็มีหมูแล้วก็มีเป็นแบบสามชั้นพะโล้อ่ะ นี่มันอยู่ในหม้อพะโล้เขาเลยนะ
เออ
แล้วก็เป็น
มีไข่
ร้านนี้เป็นร้านแบบว่าหมูสับ
อืมมีบะช่อ
ใช่
นะดึงเส้นขึ้นมาสิดึงเส้นขึ้นมาดิ
ก็เขาให้เลือกระหว่างเส้นบะหมี่อ่ากลมกับบะหมี่แบน
อ๋อเห็นแล้วล่ะร้านเนี้ยเขาจะมีแบบบะหมี่หน้าร้านแบบเต็มเลย
ก็เลยถามเขาว่า which one ที่มัน the best for สำหรับ signature เมนูนี้อันนี้ก็มีตับด้วย
อ่าน่ากินมากเลย
และมีเกี๊ยวทอด
สารพัดหมูว่ากันเถอะ
ที่สำคัญมีกากหมู
โอ้โห
อ่า
เอาละ
ไม่ไม่ไม่เคย ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวหมู ที่สิงคโปร์
ได้
<laughs> กินแต่ก๋วยเตี๋ยวปลากับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเคยกินครั้งหนึ่ง
อืมอืมอวบโอ้โห
อืม
นะป้าต้องมี skill ในการดูดเส้นค่ะเอ้ยเป็นไงอืมอร่อยนะ
โอเคนะ อร่อยนะ
อ่ะเอาชิ้นอะไรดี
ขอกัดนะ
อ่าสามชั้นสามชั้นสามชั้นพะโล้อืมเป็นไง
อืม มันอร่อยตรงสามชั้นเนี่ยแหละ
อืมเอาเส้นต่อด้วยเส้นอีกโอ้โหยเอาเอาหมูบ้างเอาหมูบ้างลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมูใจเย็นใจเย็นอืมโอ้โห
อืม
นะ
ลูกชิ้นหมูเขาจะไม่เหมือนบ้านเรา
อืม
มันจะรู้สึกว่ามันเป็นหมูอ่ะ
โอเคหมูเยอะ
มันเป็นหมู เออ มันมันอืม
เนื้อหมูเยอะ อ่าเกี๊ยวกรอบเดี๋ยวนี้เกี๊ยวกรอบโอ้ตามด้วยเส้นอีกแล้ว <laughs> โอ้โห น้ำซุปยังไม่ได้ชิมเลยน้ำซุปน้ำซุปเออลืมชิมน้ำซุปเลยอ่าน้ำซุปแบบดูเหมือนน้ำซุปกระดูกหมูเลยเนาะ
อืม น้ำซุปกระดูกหมู
อืม
ข้นมาก
ข้นมากดูแบบดูสีแล้วรู้เลยอ่ะโอ้โหเป็นไง
น้ำซุปเบาๆ
เออหอมอ่ะหอมอ่ะ
รู้เลยว่าผ่านการเคี่ยว
อืม อืมโอเคอ่ะโอ้โหนึกว่าจะได้มีเสียงสักกรอบก๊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 บหน่อย
อือหือ กรอบ
อืม
กรอบ
อืมตับอ่ะตับอ่ะตับอ่ะ
ไม่เอา
ยังไม่ชิม
ถ้าชิมแล้วเดี๋ยวเหลือแต่เส้น
<laughs> ไม่น่าป้าก็จะบอกว่ากินสลับกินสลับ <laughs> จานนี้ไม่จบกากหมูหน่อยกากหมูหน่อยอ่ากากหมูไปอ่านะเออมันจะมีมันจะมีไข่ด้วยนี่
อืม ใช่
แล้วก็มีตรงนั้นอ่ะเออ
เก็บไว้ เก็บไว้
โอ้โห
อันนี้ตับตับเสร็จตับ
ตับตับอ่ะอ่าอืมนุ่มนะนุ่ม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 
อืม ตับขนาดนี้กำลังดี อืม
อ่าโอเค
อันนี้ถือว่าอร่อย
ใช่นะคะเราไม่จบแค่เพียงแค่นี้นะคะเราก็ต้องมีของหวานค่ะปกติเขากิน kayatoast กันแต่วันนี้จะเอาเป็นแบบว่า kaya sugar
โอเค
นะก็คือถ้าเกิด kayatoast ก็คือสังขยาใส่กับเนยนะเนยที่นี่เขาคือหลักๆเขาก็จะตัดเป็นชิ้น
อ่ากระดาษ
เช็ดเรียบร้อยแล้วอ่า
เช็ดแล้วอ๋อ โอเค อ่าใช้มือ
อันนี้นะเปิดให้ดูนิดนึงอ่ะเดี๋ยวจะกินทั้งนี่เลยจริงๆนี่สองทำเป็นกระเป๋อนะหนึ่งสองอืม
เชิญ เชิญ ดูสิ เนยเป็นเนยอ่ะ เนยเป็นเนย เป็นไงรสชาติ
ขนมปังโฮลวีต
เหรอ
อืมหวานหอมป้าป้าชมควรกิน
กรอบ เหรอ
จริงอีกคำอื
อื
ม
ม
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
อืมดูหน้าสิแก้วที่สองของวันไอซ์เตซีอืมเนยที่นี่อร่อยจริง
เป็นไงมั่งสดชื่นเนาะ รสชาติกลมกล่อมไหมกลมกล่อมเนาะ ดูสีใช้ได้อยู่
คือชาที่นี่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขารสชาติเขาก็แบบทะลุความหวานออกมาได้อะ
อ๋อโอเค ไม่ไม่เห็นสีแบบว่า
<laughs> จางๆ
ดูจางๆ แต่จริงๆเข้มข้น
จริงๆแล้วมันทะลุออกมาเลย
โอเค
อืม ต้องกัดให้โดนขนมปัง เออไม่ได้ขนาดให้โดนขนมปัง
อืม
กัดให้โดนเนย
อืม
มันเค็มขึ้นมาเนอะ
อืม
อืม
เนยอร่อย
ใช่
เนยอร่อยเลยแหละ แบบว่ามันความเค็มมันโดดขึ้นมาเลย
อืม อืม
อืม ไม่รู้สึกเลี่ยน
ใช่ ไม่แน่นะ อาจจะทุกทีเนี่ย เราอาจจะโดนคยาเนี่ย มันกลบบดบังความเค็มของเนยไป นะ
อืม
นี่
แต่เนยแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ
อืม นะ
อืม อืม
อร่อยค่ะ เอาละค่ะ ป้าชมบอกว่าถ้าเกิดกินขนาดนี้แล้วต้องมี Kobi O ก็คือกาแฟดำ นะ ไปเอากาแฟดำมาหนึ่งแก้ว
ถูกมันจะเข้ากันดีมาก
ใช่ อ่า เรื่องของเรื่องนะเมื่อกี้เนี่ยจะสั่งเป็นเซต
จะสั่งเป็นเซต
ถ้าเกิดเซตเนี่ยมันจะมีชา มีไข่ลวกสองฟอง แล้วก็มีอันนี้ kaya เนี่ย คือ toast เนี่ย รวมแล้วเนี่ย สี่จุดเก้า นะ แต่ว่าเดินมาถามป้าชมว่ากินไข่ลวกไหวไหม ป้าชมบอกไม่ไหวแล้ว แล้วเมื่อเช้าแล้วป้าทิมกินไข่ลวกไปแล้วสองใบ นะ ก็เลยแบบ ไม่ได้เอา เอาอาราคาร์ท อันนี้ สองจุดหก สองจุดสี่ อันนี้ สองจุดหก เป็นห้า นะ <laughs> สรุปแล้ว <laughs> นะ คือเป็นแบบ
โอ้ย
จะอิ่มเกินอ่ะ จะมีไข่อีกสองฟอง ถ้าเกิดแนะนำว่าถ้าเกิดใครมาเนี่ยก็สั่งเป็นเซตก็จะถูกกว่า นะ อ่า โอเค เรียบร้อยค่ะ นี้จบจริง
เข้ากันดีมาก
นะ เออ นี่ก็อร่อย
ว้าว
อืม
พอกินอาหารเสร็จนะคะ เราก็มาดูตรง Fountain of Wealth นะคะ ว่าเราจะเข้าไปเดินได้หรือเปล่า เพราะว่าจำไม่ได้ว่าช่วงเวลาไหนที่เขาเปิดให้เข้า พอไปถึงก็คือเลยเวลาไปแล้ว นะ ก็ป้าชมก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศร้านรอบๆมา เวลามาครั้งต่อไปจะได้รู้ว่าอยู่ตรงโซนไหนนะคะ
สำหรับคนที่อยากจะมาอธิษฐานที่ Fountain of Wealth นะคะ เขาก็จะมีเวลาที่จะเปิดให้เข้าไปนะคะ ตอน ทุกวัน นะคะ เวลา สิบโมงเช้าถึงเที่ยง บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น แล้วก็หกโมงถึงทุ่มครึ่ง จริงๆวันนี้เราตั้งใจจะ ออกไปเดินนะ พอดีเมื่อกี้เรากินนานไปหน่อยนะ อ่านี่แล้วกันนะ เวลาเปิดปิด แล้วก็มาตรงบริเวณนี้ตรงชั้นล่างตรงที่เป็น food court สวยมาก อ่า นี่ก็กำลังพ่นน้ำพุ อันนี้ก็เป็นฮ้วงจุ้ย เขาบอกเป็นฮ้วงจุ้ยที่ดีที่สุด ของเขานะคะ มีตึกล้อมรอบ ห้า ตึก ก็จะสร้างความมั่นคง ใครมาเช่าตึกที่นี่เนี่ย ก็จะกิจการรุ่งเรือง นะ อันนี้ก็เป็น ที่เขาบอกไว้ ตรงนี้นะคะเขาก็บอกวิธีการว่าเขาออกแบบตึกเนี้ยด้วยรูปร่างของเป็นมือนะคะ ก็จะทำเป็นมือแบบนี้นะคะ ก็จะตรงช่วงที่เป็น Convention Center เนี่ยก็คือตัว ข้อมือนะคะ ส่วนออฟฟิศทั้งห้าเนี่ยก็จะคือนิ้วทั้งห้านะคะ แล้วก็น้ำตกเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนกับทองนะ แบบ อะไรล่ะเขาเรียกอะไรวงกลมสีทองที่อยู่ในฝ่ามือนะ แล้วก็จะมีเนี่ยตึก สี่สิบห้า ชั้น สิบแปด ชั้น แล้วก็เป็นที่รวมของ พลังหยินหยาง แล้วก็ Geomancy กับ Hindu Mandala นะ ไปแปลเอาแล้วกัน <laughs> แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะ ตรงนี้เขาบอกไว้ด้วยว่าได้รับการบันทึกไว้เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุด นะคะ ของ Guinness Book Record แล้วก็วิธีการก็คือให้รับพลังชีนะคะ เดินวนสามรอบตามเข็มนาฬิกา แล้วก็เอามือเนี่ย ให้รับสัมผัสกับมือขวานะ สัมผัสกับน้ำนะคะ ตรงนี้ที่เขาบอกไว้
จาก Suntec City นะคะ เราก็ขึ้นรถเมล์หนึ่งศูนย์หกนะคะ เพื่อจะกลับโรงแรม ระหว่างทางก็ป้าทิมก็ถ่ายคลิปเป็นช่วงๆ
ตอนนี้เราอยู่ ด้านบนของรถเมล์นะคะ ด้านข้างเรานี้ ก็คือ Fountain of Wealth นี่ค่ะ Fountain of Wealth น้ำพุแห่งความมั่นคง เราจะไปจาก Suntec City นะ ชั้นสองเนี่ยมีเราแค่สองคนกับคนข้างๆ เดี๋ยวตรงนี้จะเห็น Singapore Flyer แล้วก็ Marina Bay Sands วิวสวยสดงดงามมาก นี่ค่ะ ข้อดีของการขึ้นรถเมล์ ก็จะได้เห็นวิวข้างบน ตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำสิงคโปร์ ทางขวามือก็จะเป็น Helix Bridge นะคะ แล้วก็จะเห็น Art Science Museum นี่ค่ะ โดดเด่นเป็นสง่ามาก Marina Bay Sands ก็จะเด้งๆนิดนึงนะ เพราะว่านั่งบนรถเมล์ ด้านข้างๆนะคะ ก็มีการจัดงานเป็นแบบสวนสนุกให้เด็กเล่น กาสโตบีช แล้วก็ มีตึกโอ้ตอนตอนนี้มองไม่เห็นนะคะ เป็นตึกแบบว่า ตึกสูง นี่อ่ะ โอเค นะ ตึกใหญ่ๆทั้งนั้น เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวลงไปด้านล่างก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลงไม่ทัน นะ
ป้าทิมนะคะเขาถ่ายคลิปป้าชมก็เก็บภาพมาฝากค่ะ ระหว่างทางที่เรานั่งบนรถบัส หนึ่งศูนย์หก เพื่อจะกลับไปที่โรงแรมนะคะ เห็นวิวสองข้างทางก็จะผ่านมารีนาเบย์แซน นะคะ แล้วก็ ผ่านอีกหลายๆจุดเลย ตรงจุดนี้ก็ใกล้จะลงแล้วนะคะ ตรงที่ลงเนี่ยเป็นที่เหมือนกับเป็นศูนย์รวมของที่จอดรถเลย ป้ายหนึ่งศูนย์หกอยู่ตรงนี้ ตรงข้ามเป็นโรงแรมนะคะ โอเอเชีย แล้วป้าก็มาแวะทาน snack นิดๆหน่อยๆ เพราะมันเป็น happy hour ที่ตรงตันจงปากาค่ะ พบกันต่อใน อี พี สิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นตอนจบของทริปนี้เลยค่ะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้